3 นั้นนะคะจะเป็นกลุ่มเป้าหมายนำรูปแบบของการจัดการเรียนรู้เพื่อไปใช้กับนักเรียนในระดับประถมศึกษาปีที่ 5 ณ โรงเรียนบ้านดงมันตำบลคองโกอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์จำนวน 23 คน นะคะขีดตัวเลขหนึ่งนะคะในระยะที่ 4 นะคะเพราะเมื่อคืนนี้นอนตี 4 ตั้งแต่ 2 ทุ่มถึงตี 4 นะคะ ค่ะก็จะเป็นกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะซึ่งเป็น ในระดับผู้อำนวยการครูผู้สอนผู้ปกครองนักเรียนนะคะรวมทั้งสิ้น 10 คนนะคะ ซึ่งกำหนดไปในด้านของตัวแปรนะคะก็จะเป็นในลักษณะได้แก่การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตา และก็ตัวแปรตามก็จะได้แก่ผลลัพธ์นะคะการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตากลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมร นิยามศัพท์เฉพาะที่ใช้ในงานวิจัยนี้นะคะมี พัฒนารูปแบบนะคะ ชาวไทยเขมร โรงเรียนบ้านดงมัน นะคะ ความหมายของรูปแบบความหมายของการจัดการเรียนรู้ความหมายของกลุ่มชาติพันธุ์และความหมายของประเพณีแซนโดนตา ซึ่งการวิจัยชิ้นนี้นะคะประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยนั้นนะคะมีทั้งสิ้น 4 ข้อที่มีความสำคัญก็คือ ได้สารสนเทศที่เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้นะคะแล้วก็ได้รูปแบบการได้การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้และได้วิธีการจัดการเรียนรู้ด้วยการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดตาของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรนี้นะคะและได้ประเมินประสิทธิผลการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ของประเพณีนี้ด้วยนะคะ ในด้านแนวคิดทฤษฎีและการวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะในการวิจัยการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตากลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรนี้นะคะก็จะใช้แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบแนวคิดทฤษฎีการบูรณาการแนวคิดทฤษฎีการจัดการเรียนรู้แนวคิดทฤษฎีการ จัดการเรียนรู้ด้วยพุทธนวัตกรรมแนวคิดปรัชญาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมร บริบทโรงเรียนบ้านดงมันประเพณีแซนโดนตานะคะและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องต่อเนื่องถึงไหลลงไปสู่กรอบแนวคิดนั่นเอง กรอบแนวคิดที่ใช้ในการวิจัยนะคะก็มี ปัจจัยที่เกี่ยวข้องที่ กล่าวถึง การศึกษาสภาพปัญหาและแนวทางการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้นะคะก็จะมีหลักการทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะเป็นการศึกษาตามระยะที่ 1 ศึกษาสภาพ สภาพแนวทางการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้บริบทโดยทั่วไปของโรงเรียนในเขตพื้นที่ที่ได้ทำการวิจัยและในระยะที่2นะคะเป็นกระบวนการพัฒนารูปแบบและก็ได้ทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้นี้และศึกษาผลการทดลองที่ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ซึ่งก็กำหนดเป็นเอาต์พุตเป็นตัวแปรต้นการพัฒนารูปแบบนะคะการจัดการเรียนรู้และผลการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้จนนำไปสู่เอาคำก็คือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตากลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยเชื้อสายเขมรเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นั่นเอง วิธีดำเนินการวิจัยนะคะในระยะที่1เนี่ยนะคะผู้วิจัยได้ทำการศึกษาสภาพปัญหาและแนวทางการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ประเพณีแซนโดนตาวิจัยแบบผสมระหว่างวิจัยเชิงสำรวจนะคะก็ได้ มีเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยในการรวบรวมข้อมูลไม่ว่าแต่จะเป็นแบบสอบถามสภาพการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนแผนการจัดการเรียนรู้แบบฝึกหัดนะคะแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนแบบทดสอบความพึงพอใจต่างๆเหล่านี้เป็นต้น และก็นำไปสู่การตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือ IOC นะคะซึ่ง ผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็ได้ดูว่าแบบ สอบถามนี้นะคะมีความ สมบูรณ์มีความสอดคล้องแล้วก็มี ความ ที่สามารถที่จะเก็บได้ให้ครบองค์ประกอบที่จะสมบูรณ์หรือไม่อย่างไร หลังจากนั้นนะคะเมื่อได้แล้วก็นำไปสู่การทดลองใช้ในกลุ่มของ นักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะ ทีนี้ผลการวิจัยนะคะจากการศึกษาข้อมูลทั่วไป ของผู้ตอบแบบสอบถาม